เคยมี อารมณ์แบบเนี้ย คนไหนเลย แล้วก็ ไม่เคยมีความรู้สึกที่อยากแต่งงานกับใครเลยถ้าไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้ ก็รักเขาที่สุดแล้ว
ขอบคุณมากครับสำหรับ เราก็คงแบบซาบซึ้งกับสิ่งที่เขาได้กล่าวตรงนี้โอเคส่วนคุณนิวเยียร์นะครับณเวลานี้คุณนิวเยียร์มีอะไรอยากจะบอกคุณเจแปนไหมครับ
เต็มวะเนี่ย โอ้โหรัดว่ะ
คือสำหรับเยีย
จะบอกแล้วสาวเรานะ
คือ เยียก็ ก่อน คือตอนช่วงเจอพี่แปนอ่ะก็จะมี หูซ้ายหูขวามาบอกว่าพี่แปน ไม่ดีแบบนั้นพี่แปนเจ้าชู้แบบนี้ แต่ณวันนี้พี่แปนได้พิสูจน์แล้วว่าพี่แปนคือคนที่ดีที่สุดสำหรับหนูนะคะ
เฮ้ย ไปหาเป็นหาเรื่อง
โอเคแล้วอ่ะโอเค งั้นโอเคใน ประเทศของเราในเมืองของเรานะเวลานี้การที่จะสวมแหวนคงจะเป็นเรื่องยากเนาะแต่ว่าไม่ต้องกลัว เจแปนคุณมีอะไรจะเตรียมมาให้คุณนิวเยียร์ถูกต้องใช่ไหมนั่นคืออะไรล่ะนั่นคืออะไรล่ะไหนเราให้แขกผู้มีเกียรติตรงนี้เป็นสักขีพยานในการ ในงานมงคลสมรสตรงนี้ให้เขาดูหน่อยว่ามันคืออะไร
ตอนนี้ผมเตรียมไว้3อย่างที่ผมคิดว่าสำคัญนะแล้ว ก็จริงๆแล้วอ่ะเรามายืนตรงเนี้ยเราก็ยังไม่รู้เลยว่า มันคืองานแต่งแบบไหนอะนะแต่ มีเพลงด้วยเบากว่านี้นิดนึงก็ดี ตอนนี้หน่อยได้ไหม
อะไรดี
เพลงมาจากไหน
บอกเพลงกันนิดนึงครับรบกวนนิดนึง
ต้องมีน้ำเปล่า มีแห้งอะไร
กล้วยมันขึ้นไปทำอะไรด้านบน
ไอเดียว
ก็มันคืองานแต่งก็เราก็ถือว่าเรารวมไปเลยแล้วกันก็คือผมมีสินสอดก็คือผมขอมอบนะครับเป็น ไอ คอนโด ริมน้ำนะครับให้นิวเยียร์เป็นจำนวนหนึ่งหลังนะครับ แล้วก็
พี่ผมบาดใจ
1911ใช่ไหม
เงินสดก็แล้วแต่เขาจะเอาเลยครับก็ เขาจะเอาเท่าไหร่ผมก็ให้เขาได้หมด ส่วน มีของ ที่จะให้ตรงนี้ด้วยครับมาคุณนิวเยียร์
1911นะวะ
ก็มีดอกไม้
ข้างบน พิธีคืออะไรวะ สงสัยมากเลย
คอนโดอ่ะ
แล้วก็มีอีกช่อหนึ่งให้คุณโยนนะ
ให้โยนไงวะ
โอเคในเรื่องของการชนช่อดอกไม้ทีนี้เดี๋ยวรออีกสักครู่เนาะ
พวงหลีด
ยิ่งสูงยิ่งง่ายกว่า
ไม่ได้พี่ไม่ได้
พวงหลีดนะ ไม่ได้สิ
ถือว่าเป็นสร้อยคอกันแล้ว
พวงดอกไม้
ผมไม่ผ่านเลยอะไร
ดีด้วยครับพี่
เอาเลยครับเอา
โอเคมาตอนนี้ก็
ครับ
ค่อนข้างเป็นพิธีที่ค่อนข้างเป็นทางการแล้วเนาะยังไงก็ อ่ะกอดโชว์ให้สักขีพยานเขาดูกันหน่อยที่ว่าคุณรักกันจริง
คุณไอ้
ตั้ม
ดื่มเลยครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเจ้าอ้วน
ดื่มไหมครับ
อ้าวยูแบนเหรอ
ครับจูบเลยครับ
ดื่ม
จูบเลยครับ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยอะไรวะ
บิงชู
เป๊ปเขามาชวน
ยะ
โอเคสำหรับสาวโสดในงานนี้แล้วก็หรือว่าเป็นสาวที่มีคู่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะเป็นการโยนดอกกุหลาบจากเจ้าสาวนะครับ
พี่อ้วนครับพี่อ้วน
หรือว่าเจ้าบ่าวหรือผู้ชายก็อยากจะมาร่วมเก็บก็ได้นะครับเรารู้ความหมายของการเก็บดอกไม้ในงานนี้อยู่แล้วนะครับ ว่างานมงคลสมรสแบบนี้ในการปล่อยโยนดอกกุหลาบโยนช่อดอกไม้นี้คืออะไรนะครับโอเคเราจะเตรียมตัวแล้วนะเจ้าสาวพร้อมหรือยัง
เธอจะไปวางตรงไหนเธอบอก position ให้เขาวอ25ตามไปเลย
ไม่ก็เดี๋ยวเนี่ยหนูวางกลาง
โอเค
ก็ขยับแบบ
เป็นเอาเป็นผู้หญิงอย่างเดียวมาเก็บดีกว่าไหม
เป็นขอเป็นวงผู้หญิง
เฮ้ยกูหาอะไรไม่เจอเลย
โอเคสำหรับสาวๆทั้งหลายนะครับที่มีคู่แล้วหรือยังไม่มีคู่นะครับ
เก็บกันเองแล้วกันเนาะ
โอเคเตรียมพร้อมหรือยังเจ้าสาวให้สัญญาณเองเลยนะ
ผู้หญิงมากองรวมกันเป็นเจ้าสาวก่อนใครมือไว
มา
ใครมือไว
ใครมือไว
ไอ้ผู้หญิงนี่แหละโอเคให้สัญญาณเลยนะคุณเจ้าสาวให้สัญญาณเองเลย
โอเคหนึ่งสอง
เอาแล้ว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 
โอ้ย
โชเล่
ใครได้อ่ะใครได้อ่ะ
อ๋อ
โชเล่ได้
เออเจอได้ครับ
โอเคโชเล่ขึ้นมาหน่อยโชเล่ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยโอเคโชเล่มีอะไรจะผมมีอะไรจะถามคุณนะเพื่อให้แขกผู้มีเกียรติตรงนี้ที่มาร่วมงานตรงนี้ได้รับรู้กันด้วยโชเล่ตอนนี้คุณโสดไหมครับโชเล่
ไม่โสด
ไม่โสดเหรอครับไม่โสดเหรอเป็นใครเป็นผู้ชายผู้โชคดีคนนั้นครับโชเล่ขอชื่อได้ไหม
นู่นไง
นู่นไหนอ่ะใครอ่ะ
นั่นยืนอยู่นั่นน่ะ
อยากให้โอเคถ้างั้นก็ไม่เป็นการกดดันแล้วกันนะครับ
ตัวสกปรก
ก็โชเล่ได้ดอกไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะในเรื่องนี้นะครับเราในอนาคตเราอาจจะได้เห็นงานแต่งแบบนี้อีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีในวันนี้โอเควันนี้เรามีของชำร่วยอะไรให้นะพี่แบน
นี่เป็นผมไม่รู้ว่ามันเขาเรียกว่าอะไรนะมันเคยแจกหรือยังอะนะแต่ก็ผมจะให้วิสกี้เป็นของชำร่วยกันละกันนะเพราะว่าผมไม่รู้จะไปหาของชำร่วยมาจากไหนนะ ก็เดี๋ยวมารับเอางี้ผมมีของอีกชิ้นหนึ่งมาวางให้นะครับ ถือว่าเป็นการให้โอกาสผู้หญิง ที่ไม่ได้ดอกไม้เมื่อกี้แล้วกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นคำอวยพรจากผมแล้วกันว่าใครได้อันนี้ก็ขอให้เป็นคู่ต่อไปเลยแล้วกันนะอันนี้พอดีผมซื้อคุณนายกมา เป็นหมีครับ
หมีไหม
โอเคพิเศษมากเลย
ไม่มีผู้ชายบ้างเหรอผู้ชายก็ยังไม่มีคู่นะ
เตรียมตัวมารอเก็บเลยจ้ะผู้หญิง
คุณผู้หญิงมาแล้วเรามีรางวัลปลอบใจจากดอกไม้เมื่อกี้ ให้สัญญาเลยนะเจ้าบ่าว
1 2 3
หมอเทส
เฮ้ยใครอ่ะ ใครได้ครับขอเชิญตัวข้างบนหน่อยขอเชิญที่ข้างบนหน่อย
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
มา
โอเคแล้วคุณเทสยืนตรงกลางหน่อยตรงกลางเลยตรงกลางเลยคุณเทสตรงนี้เลยข้างหน้านี่เลย
เอาเงินลงอ่างแล้วเรามีเงินไปขอเขาป่ะ
ป๊าต้องแต่งคู่
โอเคคุณเลสมีอะไรอยากจะกล่าวให้แขกผู้มีเกียรติฟังไหมกับการที่คุณสามารถเก็บหมีได้ในครั้งนี้เฮ้ยลืมถามคุณเทส คุณเทสมีแฟนหรือยังครับ
แต่งงานกันมาปีหนึ่งแล้ว
แต่งงานกันมาปีหนึ่งแล้วด้วยให้ตายสิงั้นผมว่าหมีตัวนี้อาจจะเป็น จะบอกว่ายังไงดีล่ะอาจจะเป็นนัยยะหนึ่งเป็น เรื่องดีในอนาคตละกันคุณเทพมีอะไรอยากจะพูดให้แขกรับเชิญ ได้ฟังไหมครับจากความโชคดีของคุณในการครั้งนี้ที่คุณสามารถหยิบหมีทันในครั้งนี้จริงๆเลย หรือว่ามีอะไรอยากจะกล่าวอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวในวันนี้ด้วยไหมใช่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
คู่บ่าวสาวก็ขอให้ทั้งคู่นะ อยู่ด้วยกันไปนานๆมีเรื่องอะไรที่มันเล็กน้อยก็คุยกันอย่าใส่อารมณ์กันอย่าให้อารมณ์มาทำให้ทั้งคู่ต้องเกิดปัญหากันอย่าเอาเรื่องในอดีตมาทำให้ปัจจุบันมีปัญหากันนะ
มันจะบอกหมอพีเค
โอเคขอบคุณคุณเทปมากครับผมโอเค พิธีวันนี้มันอาจจะ นิดนึงนะครับเพราะว่าของผมเองในการทำพิธีครั้งนี้มันเป็นครั้งแรกกันนะครับแล้วก็เป็นการด้นสดในวันนี้เลยโอเคพอดีผมตรงนี้มันคิวมันอาจจะงงนิดนึงพอดีตอนนี้ผมอยากจะขอเป็นนี่ละกันครับผอ.อยู่ไหมอยากได้ผอ.เป็นตัวแทนจากทางโรงพยาบาลช่วยขออนุญาตกล่าวคำอวยพรให้กับทางคู่บ่าวสาวคู่นี้ให้หน่อยได้ไหมครับในงานวันนี้รบกวนคุณผอ.ด้วยครับ
ครับ ก็ผมผอ.พอสครับในนามของโรงพยาบาล Savage City ก็ ขอแสดงความยินดีกับ ทั้งลุงเจแปนนะครับกับป้านิวเยียนะขอให้รักกันนานๆนะครับหวานชื่นมีอะไรก็ค่อยๆคุยกันปรับความเข้าใจกันนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีในนามของผมแล้วก็ในนามโรงพยาบาล Savage City ด้วยครับ
โอเคขอบคุณมากครับคุณผอ.โอเคแล้วก็นะ ทางคุณตำรวจผบอยู่ไหมผบ
ให้ไอ้นั่นมาเอมิดอยู่ไหม
เอมิดอยู่ไหมครับคุณผบเอมิด
อยู่ปะวะไม่อยู่
ไม่อยู่โอเครองผบคุณซินเดียอยู่ไหม คุณซินเดียคุณซินเดียน่าไม่อยู่
ไม่อยู่สักคน
คุณคิมผมเห็นมาแล้วไม่เมาใช่ไหมคุณคิมเมาหรือยังเนี่ยเข้างานตั้งแต่เช้าเลยตายสิ คุณคิมผมขอคุณคิมเป็นตัวแทนในการกล่าวคำอวยพรให้หน่อยเป็นตัวแทนของคุณฝั่งทางกรมตำรวจ Savage City แล้วกันใช่ครับผมรบกวนหน่อยแล้วกัน
ได้เลย
ตัวกูยันเลย
เสียงนี้ไม่เมาเลยอ่ะ
จริงว่ะ กระโดดขึ้นมาเลยว่ะของจริงของคนคนนี้รบกวนของ เป็นเกียรติขอเป็นเกียรติหน่อยรบกวนคุณคิมด้วยนะครับเรื่องนี้
ก็ จากกรมตำรวจของเราก็แสดงความยินดีกับคุณเจแปนนะครับแล้วก็คุณ อะไรนะ เฮีย ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขมากๆครับแล้วก็รักกัน ตลอดไปนะครับมีเรื่องทุกข์ใจอะไรก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ทางกรมตำรวจของเราก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
เมา
ขอบคุณคุณคิมมากครับขอบคุณ ทางกรมตำรวจ Savage City ด้วยนะครับแล้วก็โอเคก็ในที่นี้ก็มีแขกมาหลายท่านเลยหลายกลุ่มเลยถ้างั้นเดี๋ยวผมขอแต่ละกลุ่มแล้วกันเป็นตัวแทนกลุ่มละหนึ่งคนแล้วกันนะครับเมื่อกี้ที่ผมไปรับมาก่อนก็คือจะเป็นสีม่วงก่อนผมขอตัวแทนสีม่วงกล่าว อะไรบางอย่างให้กับทาง คู่บ่าวสาวคู่นี้หน่อยนะครับ
มาไปนู่นเลย
มาแล้วมาแล้วโอเค
มา
ครับ
ก็ สวัสดีครับผม Yellow นะฮะตัวแทนจากสีม่วงครับ ก็วันนี้ก็มาแสดงความยินดีอย่างยิ่งเลยครับกับพี่ชายที่เป็นที่เคารพของผมนะ กับพี่แปน ได้เจอรักดีๆครับผม ก็ดูรักกันดี ก็ขอให้อยู่ด้วยกันนานๆครับพี่ แล้วก็ รักกันนานๆครับอย่าให้มีเรื่องมาบั่นทอนจิตใจของแต่ละคน แล้วคู่ต่อไป ก็น่าจะเป็นคู่ของผมกับแซนดี้ครับ ที่
เอาอะกลับมาเลยอ่ะแย่งซีนสุด
ๆเธอมานี่ดิ ก็ ผมจะบอกทุกคนตรงนี้เลยครับผม เธอแต่งงานกับเขานะ
เฮียอะไรวะเนี่ย
เลยครับ อันนี้ครับพี่
ผม
แต่งไหมครับแต่งไหมครับ
มาเหนือมา
แต่งโอเค อู้ยินดีด้วยครับ
นั่นแหละครับผมก็
เอาแย่งเอารางวัลไปเลยโอเคสุดยอดเลยยินดีด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคแล้วก็เมื่อกี้ที่เราแวะมาสีนึงก็คือสีน้ำเงินผมรบกวน เป็นเกียรติรบกวนเป็นเกียรติกล่าวคำ อวยพรอะไรให้กับทางคู่บ่าวสาวคู่นี้หน่อยนะครับ
ครับผมมีครับจากสีน้ำเงินนะผมก็เห็นเขาอยู่ด้วยกันมานานมากนะครับ ก็
ทิ้งผมเลย
ไม่อะไรมากครับให้แบบอย่าทะเลาะกันก็ค่อยๆคุยกันครับมีอะไรก็คุยกันเยอะๆครับแล้วก็รักกันนานๆอยู่ด้วยกันไปตลอดครับขอบคุณครับ
มีไหมมีต่อไหม แบบขอเหมือน yellow มี
กลางนี้ไหมอะ
ไม่
ไม่
โอเค โอเค คุณหมีมากครับ โอเคมาต่อไปเป็นแก๊งสีชมพูขอตัวแทนหน่อยเร็วน่าจะเป็นคุณกล้วยชารีนี่แหละพูด เหลือผู้เพียงผู้เดียวแล้วนะเวลานี้มา
กล้วยคุณกล้วยอีกแล้ว
กล้วยนะครับคนที่ไม่เคยแต่งงานและคนโสดครับผมก็ ขอให้พวกคุณรักกันนานๆนะครับลูกดกๆแล้วก็มีปัญหาอะไรก็เคลียร์กันดีๆเด้อค่อยๆคุยกัน ก็หลังจากแต่งงานกันไปแล้วก็ ชีวิตก็จะเปลี่ยนไปนะไงก็ดูแลกันดีๆครับผม
โอเคขอบคุณคุณกล้วยมากครับโอเค
มันเคลียร์แบบเคลียร์ขา
โอเคมีตัวแทนสีไหนอีกไหมครับที่อยู่ณที่นี้ มีใครอีกไหมพอดีเมื่อกี้จะมีสีแดงที่เจอที่โรงพยาบาลแล้วก็อาจวันการแต่งวันนี้อาจจะ private นิดนึงเพราะว่า จะนั่นนิดนึง โอเคแล้วก็คุณแดงอยู่ไหมคุณแดง โอเคมาแดงขึ้นมาเลยคุณแดงรบกวนคุณแดงด้วยครับ
เอาไรขอรีบวะเนี่ย
เลื่อนไปก่อนได้ไหมตอนนี้งานอยู่ไหน
อ๋ออยู่ที่ดูดาวครับดูดาวข้างบนเลยใช่หอดูดาวโอเค
ยังไม่ถึงงาน
ไหนๆแล้วผมคาดว่าที่เมืองของเราแห่งเนี้ยจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่สิ่งหนึ่งที่เขาชอบกระซิบข้างหูเรา เขาชอบอยู่บนฟ้าคอยมองเราเสมอผมอยากได้เสียงอวยพรตรงนั้นมันจะมีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเรามาภาวนากันทุกคนดีกว่าว่า จะมีเสียงอวยพรนั้นมาอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวคู่นี้หรือไม่นะครับ ผมอยากได้ยินจังเลยมีไหม มีไหม
ลงมาดิ
มีไหม
เมื่อกี้เขาอยู่แถวๆ
รู้หรือเปล่า อยู่หรือเปล่า
ไม่มีไหมมีไหมลงไหม ขอคำอวยพรหน่อยแหละมา มาไหม นี่ไงล่ะเป็นไง
มาจริงด้วยแฮะ
เย้เค
แต่ซุปเปอร์แมน
เท่เกิน
ลงมาเมื่อกี้แล้วขาหักนี่หา
ลงขาเกือบหักนะเมื่อกี้นะ
สักครู่นะครับสักครู่นะครับ
หาวออยู่ของเยอะเกิน
ก็จะฟังคนละ5 ลูกครับ
หาวอ
หมีในทวิตเตอร์แล้วหมีเพื่อน
ว่า
กระชับปังฮะ
เป็นถึงนายกแต่ไม่มีวอลวะ
ใครวะ
คืออะไรวะ
แม็ก
อ๋อ
ใครอ่ะที่เขาพูดในทวิต
โอเคเดี๋ยวผมรบกวนท่านนายกขอกล่าวอวยพรเล็กน้อยให้กับคู่บ่าวสาวคู่นี้หน่อยสักหน่อยนะครับรบกวนด้วยครับ
โอเค
โอ้โห
ก็ ในวัน
เจ้าชู
มงคลสมรสนะ ของทั้งสองนะครับก็ขอให้ทั้งสองนะครับ อยู่ด้วยกันนานๆนะครับเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กันนะครับอย่าทะเลาะเบาะแว้งนะไม่เอานะ อย่าเป็นเหมือนคู่ผมก็พอ
เกมแม่งมือหนักว่ะ
เดี๋ยว
เศร้าเฉย นายก
โอ้
แล้วมี หลวงพี่เขาฝากด้วยนะ ในวันเป็นวันมงคลสมรสนะครับของเจแปนและนิวเยียนะ ไม่อยากให้ตั้งสองคนนะครับตากฝนเพราะตากฝนแล้วจะเป็นไข้ถ้าอยู่ใกล้แล้วอาจจะเป็นโควิดนะครับเขาฝากมา
อะไร
อะไรของโอเคตามนั้นครับ
ตามนั้น
โอเคขอบคุณมากครับนายกขอบคุณมากครับหลวงพี่ขอบคุณมากโอเค
ลอย
เมื่อกี้เหลือคุณแดงคุณแดงถึงยัง
แดง
หาที่จอดรถไม่เจอครับผม
น่าจอดตรงไหนก็ได้จอดข้างหน้าเลยมา สำหรับน้องแดงแล้วจอดได้เลย
ไปทำงานเถอะเจ๊ไป
จนมอไซค์ด้วย
แดนมาไหมแดง
คนหนึ่งของน้องเจแปะคุณเจแปนเขายังไงเราก็อยากฟังคำอวยพรของเขาเนาะเป็นเกียรติหน่อย
วางหน้าที่ หนึ่ง
มาเลยเขาสะดุดล้ม
มาขึ้นมาตรงนี้เลย
อะไรวะเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นรับโมโก้
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ โอเคยังไงก็รบกวนคุณแดงนะครับอวยพรให้คู่บ่าวสาวคู่นี้สักเล็กน้อยหน่อยครับ
พี่ปูมาหาผมหน่อยพี่ปู
อะไรวะ
เดี๋ยวผมรอพี่ปูผมสิกำลังวิ่งมา
อันนี้คนนี้อยู่นิ่งๆนะ
ได้ที่แล้ว
ปูขึ้นเวที
ได้ที่
เขินอยู่เขินอยู่ข้างหน้านี่ข้างหน้านี่เลยนี่แหละตรงนี้เลย
ให้ผมจัดการอะไรไหม
โอเคนะ
ให้ผมจัดการอะไรไหม
จัดการอะไร ไป
แล้วก็จัดการอะไร
กระโดดต่อแล้ว
ไปดิรออะไรอ่ะ กินดิวะ
เป็นพรเลยใช่ไหม ขอให้ คู่บ่าวสาวสองคนเนี่ยรักกันนะยืน โอ้โหวันเลิกตามยามดีเลยอ่ะ ขอให้รักกันนานๆนะ ลูกเต็มบ้านนะหลานเต็มเมืองเลยนะ
โอเคครับ โอเคครับขอบคุณแดงมากเลย มาไหนๆกันไหนๆแล้วโอ้เป็นมงคลสมรสที่สุดยอดมากเลยมีหิมะตกด้วยไว้ตายสิโอเค
มันเก็บไงนะพี่
คนมากนะครับ หลังจากพิธีการต่อจากนี้นะครับก็จะเป็น
เก็บยังไงอ่ะ
โชว์พิเศษจากเจ้าบ่าวเจ้าสาวเลย
เก็บยังไงวะ
ไม่มีใครรู้เลยนะเป็นโชว์พิเศษเลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันแล้วก็ในระหว่างนี้นะครับเราก็จะมีเครื่องดื่มรันดีแจกให้นะครับมาฟังเพลงกันเพลินๆนะครับหลังจากนี้ก็ขอบคุณ แขกผู้มีเกียรติทุกคนแล้วก็ ท่านนายกที่อยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็ตัวแทนของทางแต่ละกลุ่มแล้วก็ทางโรงพยาบาลแล้วก็ทางกลุ่มตำรวจด้วยยังไงก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาร่วมงานแล้วก็ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว ที่แต่งงานในวันนี้ขอให้มีความสุขโชคดีกับชีวิตคู่ในอนาคต เป็น นั่นแหละตามนั้นนะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวมารอดูโชว์พิเศษจากทางเจ้าบ่าวกัน เรามาดูโชว์พิเศษจากนะไอ้เจ้าบ่าวกันเลย
แป๊บนึงนะผมต้อง control กีตาร์ตัวเองแป๊บ
ไม่มีใครสนใจงานเก็บ
หัวกู โอ้โห
ปุ๊เบาอ่ะปุ๊
เบาอ่ะปุ๊
โทษครับยิง
ลองฟังยังนี่โชว์พิเศษหน่อย
ครับ
ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะเพราะหรือเปล่านะแต่ก็อยากร้องให้ภรรยาฟังนะอันนี้ผมเต้นเพราะกีตาร์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอเคตำรวจเดี๋ยวตำรวจจับกูอีก
โอ้ยใจเย็นๆอย่าไปปาเจ้าบ่าวเขาสิ
หายเลยช็อตเลย ทีนี้
เอามา
เก็บสัก400 ลูกอะเอาไปเล่น เก็บเรื่อย
ๆตั้งแต่หิมะตกนี้เป๊ปยังไม่หยุดก้มนะแบบ
คนก้มหน้ากันหมดเลยเก็บสุดยอด
ของแบบนี้ไม่ได้หาได้บ่อยๆนะ
เฮ้ยมันไม่ได้อ่ะมัน
ธุรกิจขายหิมะหมด
ให้พี่จุดดิ
ถ้าเกิดตกบ่อยเงี้ย คือเราเก็บไว้ขายเก็บไปขายเงี้ย
มันขายไปเอารถมาใส่ไหมอ่ะ
ตัวเลยหรือเปล่าเนี่ยแต่ละคน
ราคาตกแล้วเนี่ย
เอายังได้ยัง
ใจเย็นครับทุกคน
เก็บไว้ขายเก็บไว้ขาย
ไม่รู้ว่าเริ่มเมื่อไร มันเริ่มที่ใคร ยังไง เรื่องนี้ ไม่รู้ว่าเธอเข้ามา หรือว่าเป็นฉันเองที่เข้าไป อาจเป็นเพราะเรื่องบังเอิญที่ไม่บังเอิญที่ฉัน ไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉันรู้ก็เพียงตอนนี้มีเธอในหัวใจ จะเป็นโชคชะตาหรือความตั้งใจ ที่ดึงฉันและเธอให้มาใกล้ๆแต่ฉันคิดว่ามันถูกแล้วไง ถ้าเราได้รักกัน
สวัสดีครับ
ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางคอยอยู่ข้างๆกันไป ที่ใดมีเธอก็คือมีฉัน จะไม่ต้องไปมองใครแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า
เอาแล้ว
จะหากจะมีอะไรที่กั้นตรงกลางระหว่างฉันและเธอ ก็ขอให้เพียงแค่คำว่ารัก ที่ตรงนั้นต้องมีฉันอยู่เพราะเราคู่กัน โอเคครับขอบคุณมากครับทุกคน
ยอด
รับร้องเพลงทุกงานนะครับติดต่อได้ครับ31072 เจแปน
มันร้อนเงินนะดูออก
โอเคครับขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับก็หลังจากนี้ก็คือจบพิธีมงคลสมรสของระหว่างเจแปนกับนิวเยียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกคนขอบคุณนายกขอบคุณผอ.ตัวแทนโรงพยาบาลขอบคุณทางกรมตำรวจด้วยครับขอบคุณมากจริงๆครับก็หลังจากนี้ก็เครื่องดื่มตามนะครับแจกไว้แล้วแล้วก็ตามสบายเลยขอบคุณมากครับขอบคุณมากทุกคนครับ
เดี๋ยวต้องทำงาน